Golden เติมเกมเปิดให้บริการใหม่สำหรับการเติมเกมผ่านเว็บไซต์ได้แล้ววันนี้ เพียงเข้าไปที่เว็บไซต์ goldentermgame.com เติมได้เติมดีเติมไม่มีอั้นเติมได้ 24 ชั่วโมง โปรโมชั่นสำหรับเกม RoV มีให้เราเลือกหลากหลายรูปแบบ ใช้เพียงแค่ Open ID สามารถเติมได้ปลอดภัยไม่มีโกง คุ้มทุกโปรโมชั่น อยากเติมเกมประหยัดราคาถูก ทักมาเลยที่ @LINE Golden เติมเกม มีแอดข้างหน้าด้วยนะครับ ส่วน Facebook Golden เติมเกมเติมเกมราคาประหยัด หรือว่าคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับผม สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ต้น Channel เช่นเคยนะครับผมวันนี้ มีสาวขอนเข้ามานะครับผมเป็นสกัดหน่อยค่ะ ผมก็ต้องตอบเลยว่าได้ครับผม วันนี้เรามาแนะนำสกัดนะครับ ซึ่งคลิปก่อนผมเล่นเป็นโจ๊กเกอร์ไปแล้วในเลน carry คราวนี้เพื่อนๆอยากเล่นเป็น fighter บ้าง แต่ว่าอาจจะไม่ใช่เป็นเวท เข้าทำโจ๊กเกอร์ยากหน่อยนะครับผมวันนี้ผมก็จะแนะนำตัวนี้เลยนะครับ เป็นสายเวทรุนแรงนะครับ ผมก็จะอธิบายไปทีละขั้นนะครับเคฟอันนี้ชนไป พลังแฝง Holy Thunder นะครับผม แต่ว่าสเกลของสกัด สำหรับสาย damage นะครับ มันจะค่อนข้างที่จะช้าหน่อยdamage กว่ามันจะปั้ง ช้าหน่อยนะครับ ต้องรอของค่อนข้างที่จะนานเลย 2-3 ชิ้นประมาณ 2-3 ชิ้นนะครับ กด อุ้ย ตีไวจังวะ Phoenix Tear มาลูกพ่อ ตีไวจังวะฮะ ฮ่า skill หนึ่งบวก flicker โยก แม่เลเวล3เขาเรียกว่าเลเวล3ด้วยนะครับผม Phoenix Tear เนี่ยมันก็จะสามารถรีเลือดได้นะครับ ในระดับหนึ่งเมื่อกี้ผมอาจจะตายก็ได้นะ ผมไม่เลเวล3ออกจากป้อมไม่ได้นะครับ อันนี้เรากลับบ้านก่อน ไอเทม Phoenix Tear จะช่วยสกัดได้ดีมากนะครับ ช่วงต้นเกม แล้วเราค่อยไปออกรองเท้าแบบกันซีซีก็ได้หรือว่าเจาะเกาะก็ได้ แต่ตอนนี้ผมออกรองเท้ากันซีซีนะครับเพื่อนๆมีอิลูเมีย stun ค่อนข้างที่จะนานเลย มีจงมีแจนอีกอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า เดี๋ยว ulti เรามันสามารถกันซีซีได้นะตอนนี้ผมขอบวกก่อน หรือผมขอแบบ คือโดนสะบัดทีเดียวอันนี้คือเหตุผลที่ผมต้องออกรองเท้ากันซีซีนะครับกันสถานะไว้ ปกติเขาจะเล่นแรงไปเลยก็รองเท้าเจาะเกาะนะครับเจาะเกาะเวท แต่ไม่ได้ต้องดูสถานการณ์ด้วยนะว่าเราเข้าเล่นหรือว่าเล่นได้หรือเปล่านะครับเดี๋ยว โอเคเพื่อนจะโซนเพื่อนจะโซนอย่าไปบอกเพื่อนเอ้ยมึง flick พลาดเพื่อนโซนให้ผม คุณอย่าไปว่าเพื่อนผมอย่างนี้
ของเราถูกโจมตี
อันนี้ผม solo rank นะครับ solo rank ไป skill 2ลงไปก่อนแล้วก็ใช้ skill 1ปุ๊บ โอ้โห สะบัดกันซีซีไปก่อนเลย เฮ้ยอันเดที่ตัวเรากันก็แข็งอยู่นะครับ item จะทำให้สามารถสกัดแรงและอึดได้พอสมควรนิดหน่อยแต่ไม่อึดมากสำหรับ การออกกันกายภาพกันเวทที่เขาออกกันตามปกตินะครับผม ดีไม่ได้กลับบ้านกันพอดี ใครอยากเล่นสายนี้ต้องทำใจและทำเวลานะครับทำเวลารอเวลา แต่ว่าถ้าเจอตัวฮีโร่ late game รอเวลาเนี่ยมันก็กล้าๆกลัวๆอยู่นะ อันนี้ late game เขาไม่ค่อยมี late game เขาไม่ค่อยมีเก่งต้นเกมกลางเกมซะมากกว่านะครับ
โจมตีป้อมศัตรูเลย
เดี๋ยวผมต้องมาเคลียร์กลางให้ก่อนเพราะว่าเพื่อนอะไปอยู่ด้านบนนะครับตอนนี้ผมก็ไม่มีอะไรให้เล่นนะเคลียร์ creep ไปพังๆนะครับ
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
ผลบนแตกอย่างไว ตอนนี้ผมไม่มีอะไรทำจริงเพื่อนๆผมก็อยากทำแหละ ดูกันไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ผม ต้องทุบ ไม่สนใจเพราะผมเป็นสายเวท flicker ออกมาก่อน save ไปก่อนนะครับ คือผมอยากสลับแล้วแหละแต่ยังไม่มีเวลาสลับนะครับ เดี๋ยวรอเอลสูลงมาด้านล่างทำ wave มันก่อน เอลสูไปเคลียร์กลางนะครับเคลียร์สัก wave หนึ่งเคลียร์สัก wave หนึ่งตอนนี้มันเป็นเรื่องของการเคลียร์ wave นะครับ แล้วก็เราจะออก ออฟมาจิหรือเมใจนะครับที่เพื่อนๆเรียก มีสองแบบให้เรียก <laughs> หรือมากิอะไรก็แล้วแต่นี่อันนี้นะครับ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ทุบพอนะครับพอหอมปากหอมคอทีเดียวพอแล้วก็บิวเป็นซอริ่งออร่าต่อเลยนะครับ โอเค เห็นไหม offlane ก็ประมาณนี้ทำเลนพยายามแก้เลนนะครับอันนี้ผมต้องฝาก ผมต้องอยู่กับโจ๊กเกอร์นะไม่งั้นโจ๊กเกอร์ดันเลนนี้แตกอันนี้เพื่อนต้องกลับมากันให้ผมนะครับ
ป้อมเลนกลางของเรา
ถามว่ามันไปกลางได้ไหมไปได้เว้ยไปได้แต่ล่างอ่ะจะโดนแน่นอน โอเคเดี๋ยวสู่ warp กลับบ้านผมเคลียร์ตรงนี้เดี๋ยวผมขึ้นไปเลย ไปสิไปไหนก็ไปโอเคเอลสูลงมาด้านล่างแล้วนะครับผมจะรีบขึ้นไปด้านบนเลย
ระวังด้วย
จ้า กำลังไปจ้า
ฝากดูแลป้อมด้วย
ครับ ครับพี่ โอเคแล้วก็จะถึงได้ท่วงทันเวลานะครับผมประมาณนี้ไม่ให้ป้อมแตก
พร้อมแล้ว
แพนด้าก็แบบกล้าๆกลัวๆกับเราอยู่นะขนาดเราเป็นสาย damage นะครับ มันก็ถึกอยู่ไม่ได้ว่าตัวบางไปเลย
An enemy has been defeated. An ally has been defeated. An ally has been defeated.
ไม่ได้เหรอ ทำอะไรไม่ได้เลยตอนนี้ แก้เลนแล้วก็เดินไปช้ากว่าแล้วก็สะบัดเอาไปก่อนทุบ ยังไม่แรงเท่าไหร่ นี่ test damage ให้ดูไปเลย แล้วก็อ่ะไปทำเลนต่อนะครับ เพื่อนก็ได้ล่างได้บนแล้วเหลือกรุ๊ปกลาง
ระวัง Dark Slayer ให้ที
หน้าที่ offlane มันจะเบื่อหน่อยช่วงแรกจะเบื่อหน่อยนะครับ เขาก็โยกยับไปเลยฝั่งตรงข้ามโยกแบบไม่สู้กับผมเลยนู่นนี่นั่นนะครับ
skill ultimate ยังไม่พร้อม
แจ้งเพื่อนว่า skill ultimate ยังไม่พร้อมนู่นนี่นั่นอันนี้พร้อมแล้ว เอานกซะหน่อย เอาไปสอดส่องนะครับ vision โอเคช่วยเพื่อนนำกร ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบถ้าเกมแบบเพื่อนกำลังเดินอยู่อะไรเงี้ยไม่ต้องรีบ เรามีหน้าที่แก้เลนเคลียร์เลนนะครับ ไม่ตายก็พอแค่นี้เลย อันนี้เราเคลียร์เลนก่อนนะครับเราสามารถไปเดินได้ แต่ว่าเดินไม่เยอะนะครับแต่ต้องดูก่อนดูสถานการณ์แบบว่า ulti แล้วอยาก แบบนี้ก่อนเลยเอาไป1 kill โอเคผมไปล่างไม่ได้ล่างแตกแล้ว
ฝากดูแลป้อมด้วย
กลางฝักด้วงนะครับบนเดี๋ยวผมไป ตรงนี้ offlane มาตรงนี้โอเค เคลียร์บนแล้วเติมเพื่อนต่อนะครับ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
วิ วิอย่างนี้ก็นิ่มดีครับหมัดปรมาณู หมัดปรมาณูหนึ่งเคาะ เอาอีกสักหนึ่งเคาะป่ะ อ๋อเอาตายไปแล้วนี่หว่าคลิปตรงนี้ เฮ้อ flicker เหรอจ๊ะ flicker เหรอจ๊ะ ซ้ายมีแพนด้านะเพื่อน ไม่ได้ไม่เป็นไร อยู่ในนี้ คือพยายามดูฮีโร่ว่าเขาอยู่ตรงไหนตรงไหนแล้วเราก็สามารถตัดสินใจว่ากลับไปเคลียร์ creep หรือว่าจะบวกสู้กับตรงกลางต่อนะครับไม่ให้ป้อมแตก ไม่เห็นแพนด้าไปอยู่ซ้ายพอดีไง
ยังไม่พร้อม
เอา vision ต่อนะครับ แล้วก็ซอริงอล่าเป็นอโพคาลิปต่อเลย แล้วก็จะได้ส่วนของมันอารมณ์คล้ายๆกับ passive ของออมนิอาร์มนะครับใช้ skill แล้วตีแรงขึ้น โอ้โหอย่างแม่น พุ่งชนโอ้โหบัตแบดด้วย สะบัดก่อนเลยเพราะว่าผมกันซีซีครับน้องชายนี่โจ๊กเกอร์ตัวแก้ทางของเรานะครับ ทุบแบบสนั่น สนั่นกลางเมืองกลางใจอย่างเงี้ย เริ่มเห็นผลตอนประมาณชิ้น 2 ชิ้นนะครับ สกัดก็จะแรงแล้ว แต่ว่าไม่ได้แรงแบบ burst ทีเดียวตาย burst ทีเดียวตายนะครับ ยังพอแบบต้องต่อยสักที 2-3 ทีนะครับ 2-3 หมัด โอเค แต่ว่า combo ประมาณหนึ่ง combo ถ้าเราใส่เองหมดเนี่ยก็อาจจะตายได้แล้วนะครับ ตัวบางนะ เน้นย้ำตัวบางนะครับ เริ่มมีบวาดนะครับ สะบัด3เกี่ยว3สวยด้วง รอเข้าอีกที skill 1 flicker ยัดเข้าคน ก็ โคตรมันผมบอกเลย ถ้าเพื่อนๆเล่นสายสกัด สายแรงแล้วเพื่อนๆจะติดใจเว้ย สกัดแรงจัดเลย <laughs> นี่เอฟแกล็กพิมพ์มาเลยเนี่ยครับ คือใครโดนก็ต้องจุกอะถ้าโดน combo ulti flicker ยัดอะตายนะครับ ตายทุกรายถ้าโดนนะ ถ้าโดนนะ แล้วก็เซตเดียเดมต่อนะครับ ก็จะบอกว่าออก item ตามลำดับนี้เลยนะครับผมถึงเดียเดมมา อย่างที่บอกช่วงแรกอะมันเป็นการแก้เลนของ offlane ไว้ต้องทำนู่นทำนี่ สะบัดกันทีซี ช่วยด้วยเพื่อน อยู่ดีมันก็แวะมาหาผม ขอบคุณครับขอบคุณครับ หรือว่าถ้าอยากให้เล่นสกัดสายที่แบบ สายแท้งก็พิมพ์กันเข้ามานะครับ พิมพ์กันเข้ามา ครับขอสกัดสายแท้งหน่อยนู่นนี่นั่นผมจะได้เลือกถูกนะครับผมบางทีผมเลือกไม่ถูกผมก็ต้องเซตตามเองตามสถานการณ์ที่ผมลงแรงนะครับผม สะบัดช่วยเพื่อนไปก่อน ลุงเอา KFC มากินจำได้เลย skin นี้กิน KFC แล้วกูไม่ได้ด้วย ขอลงทันเจ้า เหมือนมีความแค้นส่วนตัวผมไปกิน KFC มากูไม่ได้แดก skin นี้ นี่ บ้าบอจริง ครับขึ้นป้อมก็รอป้าบ ชิปหายแล้ว flicker หายหมดเปลือก มันเหลือเหลื่อมเดียวอ่ะทีเดียวเองเสียดาย ผมอาจจะลืมบอกเพื่อนๆไปนะครับว่า skill ของสกัดเนี่ยใช้ skill หนึ่งให้โดนฮีโร่นะครับไม่งั้นเราจะต่อยเบามากๆถ้าเพื่อนๆแบบสงสัยว่าพี่ทำไมมึงไม่ flicker แล้วกดตีไปเลยนะครับต้องพุ่งผ่านฮีโร่หรือว่าผ่าน creep ผ่าน Abyssal Dragon อย่างนี้ก็ได้นะครับให้ตีแรงขึ้น ประมาณนั้นประมาณนั้นอย่าลืมที่จะผ่านศัตรูด้วยใช้ skill หนึ่งนะครับ มันก็จะมีอีกแบบหนึ่งใช้กด2เข้าไปก่อน ulti flicker แล้วก็ skill หนึ่งแล้วก็ทุบนะครับ คิดตามทันว่าเดี๋ยวน่าจะมีช็อตให้ทำเดี๋ยวน่าจะมีช็อตให้ทำรอมี flicker ก่อนนะครับ ผมอยากกลับบ้านว่ะเลือดน้อย ต้องไปกันล่างด้วยนะครับ กูทำบนเสร็จ กูต้องมากันล่าง บางทีแม่งไม่ได้กันไม่ได้กันเลนเดียวด้วย offlane เนี่ย ที่มันบ่นแบบว่า offlane มึงไม่ดูป้อมว่านู่นนี่นั่นเนี่ย คือกูอ่ะพยายามทำเลนทุกเลน <laughs> กูพยายามทำเลนทุกเลนแล้วเข้าใจไหม บนก็ทำล่างกูต้องมาลงมาทำใช่ไหมพอบนไม่มีใครอยู่ปุ๊บกูทำไงกูต้องขึ้นไปเคลียร์ อันนี้ผมเดี๋ยวผมฝากเพื่อนเคลียร์ไปนะไม่ไปแล้วกูเหนื่อย เราหลบยากตรงนี้ไม่ได้นะถ้ามีป้อมตรงนี้หลบไม่ได้นะครับเขาจะเห็นอยู่ดี ขอป้อมไปปุ๊บ 1,000 แล้วก็ออก นี่มีคนบอกว่าทุบป้อมสกัด 1,000 นะครับได้แค่ 1,000 ถึงแม้ว่าเราจะทุบประมาณ 4,000 ก็ทุบได้แค่1,000 เดียวนะครับ นี่2นะครับ ulti skill 1ตี อย่างงี้ combo ช้าๆให้ดูเลย ครับ อีกสักทีปะ ต้องกดก่อนว่ะเมื่อกี้ skill 2จะหายพอดี แม่บอส map แล้วผมนี่แบบบอส map แล้วโจ๊กเกอร์เอามา patch เนี้ยที่ว่าโหดอะเอามา <laughs> แต่โจ๊กเกอร์เก่งจริงเก่งจริง ลองไปเล่นดูนะครับ นี่เขาก็รับตัวแบบสู้กับเอลสูด้วยอะไรอย่างงี้นู่นนี่นั่นนะครับ <laughs> โค skill 2แว้นเหน ธรรมดา ตัวมันเทพอะครับน้อง เดี๋ยวให้ฟ้าเพื่อนไปเลย โอเค แล้วก็ ตอนนี้ item ตันแล้วนะครับเดียเดมแล้วก็สมุดเขียว นึกว่าเอลสูจะโดน ผมว่าจะไปบนก่อนเว้ยผมกลัวเอลสูจะโดนผมก็เลย ยืนตรงนั้นไว้นะครับ บอกเลยมาถอยไปก่อน ต้องไปทำเลนก่อน ขึ้นบ้านที่ง่ายที่สุดให้ทำเลน3เลนนะครับไม่ว่าเพื่อนจะกำลังทำอะไรอยู่ก็แล้วแต่นะครับมีเลนหนึ่งที่ว่างเราต้องไปนะครับ แพนด้าอยู่ตรงนี้ ตัวลงอยู่ตรงนี้นะครับสบายใจได้เอลสุ เคลียร์คลิปหนึ่งที เดี๋ยวเราเคลียร์คลิปตรงนี้ไปเลยไม่ต้องสนใจแล้วนะครับไม่ต้องสนใจแล้วไปที่หมายถึงว่าไปดักตรงนี้ แล้วก็หมาม่วงจะดันเข้ามาเดี๋ยวรอเพื่อนเพื่อนเล่นตรงนี้ครับผมจะรอจนกว่ามันจะได้ระยะเวลาของผม นี่ตรงนี้เลย <laughs> ล้ำหน้าแล้วเพื่อน ตัวเรามันอึดพอสมควรแล้วแบบ ลูกเมียลูกพ่อนี่ไงคุณแม่ ไปเดิน fashion walk กลับไปดาว fashion walk ของนายซะ ดึงมาเฮ้ยตัวนี้แม่นแกล็กตัวนี้แม่นนะครับ หุยมัน flicker โยก ชิดแค่ ยัง flick ดูดตามได้อีกแกล็กตัวนี้เอาจัดจบแล้วครับจบแล้วครับ ไม่รีรอนะไม่รีรอ ประมาณนี้เพื่อนๆผมก็จะเดี๋ยวผมจะไม่ค่อยตัดแล้วกันสำหรับสเกลของสกัดผมต้องบอกว่าต้นเกมอ่ะมันต้องใช้ระยะเวลาฟาร์มสักประมาณหนึ่งมาถึงจะ combo ตายชัวร์ๆหนึ่งตัวนะครับได้อโพคาลิปอะประมาณได้อโพคาลิปถ้าไม่มั่นใจก็ชัวร์ๆอโพคาลิปตัวบางๆเท่านั้นนะ mage หรือว่า carry นะครับผมถ้าจะเข้าจริงๆนะครับผมประมาณนั้นประมาณนั้น ขอเข้ามาได้นะครับสำหรับฮีโร่แล้วก็บอกด้วยว่าอยากให้ลองเล่นสายอะไรนะครับผมแต่แบบถ้าแตกแยก แตกแขนงลง rank ไม่ได้อะไรเงี้ยผมจะไม่เอามานะครับผมต้องบอกเพื่อนๆด้วยว่าผมต้องให้เพื่อนๆดูแล้วเอาไปใช้ตามได้ด้วยนะครับผมประมาณนี้แล้วกันถ้าใครชอบที่นี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับอย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาท่านไปก่อนเลยนะครับผมสวัสดีครับไปแก้ทางโจ๊กเกอร์กัน